สวัสดีครับพบกับผมดีบ่อยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมนารูโตะนะ เป็นธีมแสงอุษานะครับ เป็นชุด อิตาจินะ ทำไมไม่มีเสียง ไม่มีเสียงก็ช่างมันนะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
โอ้โห แค่นี้กูตกแล้ว ใช่ปะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันเลยดีกว่า มา ผมมี 4,600 นะ อุ้ย ง่ายไปเปล่าอ๋อ โอเค
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เมื่อกี้กูได้อะไรอ่ะอ๋อกูได้ตั๋ว อ๋อ ได้ตั๋วนี้ก่อน คิดว่าได้นี้เลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวเรา 8.9 เลยแล้วกัน ผมมีงบ 4676 นะ ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ
นาย
ไม่รู้เลย
แข็งแกร่ง
สุ่มแบบ ไม่รู้อะไรเลย หนึ่งอันแล้ว ได้มาหนึ่งอันแล้ว
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อันนี้เขาแจกนี่ทำไมมาให้อ่ะ โอ้โห เบื่อว่ะ ไม่รู้ว่างบกูพอเปล่า
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้วแข็งแกร่ง
อุ้ยได้ เอาดิ เพราะว่ามันการันตี 82 ครั้งคิดเอาดีแม่งเยอะสัตว์
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เอาดิ เอาดิ โอ้โห อย่าเลย อย่าการันตีเยอะ อย่าการันตีเยอะไอ้ดีไม่ไหว โอ้โห อะไรอ่ะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว นาย แข็งแกร่ง
ต้องงี้ ต่อ สามแล้วสามแล้วสามแล้ว ละลายงบสัตว์อ่ะ ไม่เอา อย่าการันตีเยอะ โอ้โห แม่ง92 ครั้งเลยอ่ะ เยอะไป เฮีย โอ้โห ไม่ไหวว่ะ แพงไป โอ้โหแม่งเอ้ย
นาย แข็งแกร่ง
ต้องงี้ ต้องงี้ คุณจะได้แล้ว คุณจะได้แล้ว ผมไม่อยากเปลืองตังค์อ่ะ ไม่อยากเปลืองตังค์อ่ะ ได้ปะ ใจเต้นแรงนะครับ ตึกตึกตักตักเลย หมายถึงว่าเอฟเฟกต์นะ ใจผมปกติแล้ว ต่อ 92 ครั้ง เฮ้ย มันเวอร์ไปเปล่า เฮ้ย โคตรเวอร์อ่ะ ดูดิ อ่ะ ดูดิ คนดู ข้ามก็ไม่ได้ด้วย เซ็งอ่ะ โอ้ยเหี้ย โอ้ยเฮีย
นายแข็งแกร่ง
อ๋อมันต้องขึ้นว่าแข็งแกร่ง ผมเก็ตละตอนนี้ผมได้แล้วนะโอ้โหแม่งเพชรกู
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ช่างมัน ไม่เห็นมีอะไรเลย ถ้ามันขึ้นว่าคุณแข็งแกร่งอ่ะก็คือเราได้โทเค็นนะ แคปหน้าจอไว้ก่อน อุ้ยสวยนะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เออตรงนี้สวย เดี๋ยวเก็บไว้เปิดได้นะเพราะว่า มันน่าจะเป็นไอ้พวก ท่าเปิดอ่ะ อันนี้ก็เป็นท่าทางนะ มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะเพราะกูไม่เติมอะไรเยอะ เออ มีแล้วอันนี้ก็เป็นปืนนะ ผมใช้เลยแล้วกันเพราะว่าผมไม่มี skin นะครับ อันนี้เป็นอะไรวะมีดเหรอใช้ไปก่อน โอเค
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เปลืองมากเปลืองเงินสัสอะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันดีกว่า ไม่มีท่าเปิดเลย เปิดเลยแล้วกันนะครับ ผมได้เป็นคอลเลกชันไอ้ นั่นด้วยนะ อยู่ตรงไหนอ่ะไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้ไม่สีทองอ่ะดูดิ มันไม่เฟี้ยวเท่าสีเงินสีเนี่ย ก็สวยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ
Oh man,
อุ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving.
อ๋อ โอเค ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะส่วนอันนี้ก็เป็นกิจกรรมรับเพชร เติมคุ้มกว่าอุ้ย100เลยเหรอ เดี๋ยวผมจะ สรุปยังไง46อะไรนะ4676วะ4676หรือเปล่าจำไม่ผิดนะ4676ประมาณนี้นะลบ1779 2008ก็ประมาณนั้นนะครับผมหมดไป 2,900 เพชรนะ ก็จบกันแค่นี้แล้วกันนะครับไอกิจกรรมเนี่ยโคตรเปลืองเพชรเลย
Oh man,
ลาก่อนนะ ครับผม
should have finished those deep fried chicken wings from last night.
เจอกัน นะครับ ไปละ
I'm starving.
จุ๊บมั่ว